เหตุแห่งการเบียดเบียน ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ อะไรเป็นเครื่องผูกพันเทวดา มนุษย์ อสูร นาค คนธรรพ์ทั้งหลาย อันมีอยู่เป็นหมู่หมู่ ซึ่งแต่ละหมู่ปรารถนาอยู่ว่า เราจักเป็นคนไม่มีเวร ไม่มีอาชญา ไม่มีข้าศึก ไม่มีการเบียดเบียนแก่กันและกัน แต่แล้วก็ไม่สามารถจักเป็นผู้อยู่อย่างผู้ไม่มีเวร ไม่มีอาชญา ไม่มีข้าศึก ไม่มีการเบียดเบียนแก่กันและกันเล่าพระเจ้าข้า จอมเทพ ความอิจฉาและความตระหนี่นั่นแล เป็นเครื่องผูกพันเทวดา มนุษย์ อสูร นาค คนธรรพ์ทั้งหลาย อันมีอยู่เป็นหมู่หมู่ ซึ่งแต่ละหมู่ปรารถนาอยู่ว่า เราจักเป็นคนไม่มีเวร ไม่มีอาชญา ไม่มีข้าศึก ไม่มีการเบียดเบียนแก่กันและกัน แต่แล้วก็ไม่สามารถจักเป็นผู้อยู่อย่างผู้ไม่มีเวร ไม่มีอาชญา ไม่มีข้าศึก ไม่มีการเบียดเบียนแก่กันและกันได้ ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ ก็ความอิจฉาและความตระหนี่นั้นมีอะไรเป็นต้นเหตุ นิทาน มีอะไรเป็นเครื่องก่อขึ้น สมุทัย มีอะไรเป็นเครื่องทำให้เกิด ชาติกะ มีอะไรเป็นแดนเกิด ปภวะ เมื่ออะไรมีอยู่ ความอิจฉาและความตระหนี่จึงมี เมื่ออะไรไม่มีอยู่ ความอิจฉาและความตระหนี่จึงไม่มีพระเจ้าข้า จอมเทพ ความอิจฉาและความตระหนี่นั้น มีสิ่งอันเป็นที่รัก และสิ่งอันไม่เป็นที่รักนั่นแลเป็นต้นเหตุ เป็นเครื่องก่อขึ้น เป็นเครื่องทำให้เกิด เป็นแดนเกิด เมื่อสิ่งเป็นที่รักและสิ่งไม่เป็นที่รักมีอยู่ ความอิจฉาและความตระหนี่จึงมี เมื่อสิ่งเป็นที่รักและสิ่งไม่เป็นที่รักไม่มีอยู่ ความอิจฉาและความตระหนี่ก็ไม่มี ข้าแต่พระองค์ผู้นิรทุกข์ ก็สิ่งเป็นที่รักและสิ่งไม่เป็นที่รักนั้นเล่า มีอะไรเป็นต้นเหตุ เป็นเครื่องก่อขึ้น เป็นเครื่องทำให้เกิด เป็นแดนเกิด เมื่ออะไรมีอยู่ สิ่งเป็นที่รักและสิ่งไม่เป็นที่รักจึงมี เมื่ออะไรไม่มีอยู่ สิ่งเป็นที่รักและสิ่งไม่เป็นที่รักจึงไม่มีพระเจ้าข้า จอมเทพ สิ่งเป็นที่รักและสิ่งไม่เป็นที่รักนั้น มีฉันทะ ความพอใจเป็นต้นเหตุ เป็นเครื่องก่อขึ้น เป็นเครื่องทำให้เกิด เป็นแดนเกิด เมื่อฉันทะมีอยู่ สิ่งเป็นที่รักและสิ่งไม่เป็นที่รักจึงมี เมื่อฉันทะไม่มีอยู่ สิ่งเป็นที่รักและสิ่งไม่เป็นที่รักก็ไม่มี